สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม ครับตอนเช้าวันนี้ครับก็ ถามว่าลงมาทิมหลังบ้านเป็นยังไงนะครับขึ้นก็ ช่องบุญแอลครับช่องบุญแอลแล้วแต่สิเหตุนะครับผมเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงข่าวครับผมออกมาบอกสู่พี่น้องฟังว่าเกิดอิหยังขึ้นครับเกี่ยวกับบ้านน้องครับก็คือสรุปง่ายๆนะครับเพิ่นก็ยอมรับว่าเกิดจากความโมโหครับพี่น้องครับความโมโหฉุนเฉียวครับ ใส่แต่อารมณ์เจ้าของครับพี่น้องมันก็เลยเกิดปัญหาครับนี่นะครับเกิดป้ายตรงนี้ครับป้ายโครงการป้ายโครงการครับที่เป็นมาถึงครับก็คือป้ายศรีสะเกษสร้างบ้านตรงนี้แหละครับซึ่ง ถ้าสังเกตตรงนี้ครับในคลิปถ้าเกิดเป็นคนถ่ายมาจะเห็นครับตอนนี้ก็มันหายไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำมาใหม่นะครับเนาะให้มันคือเก่าครับ เพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นจะจากสายหนังครับแล้วก็มี เอ่อ อ้ายเพิ่นนะครับก็ว่าบ่เห็นด้วยเพราะว่ามันบ่เหมาะสมครับมันคะล่ำคำแคะนะครับการคะลำคือการบ่เหมาะสมคือบ่ถูกต้องครับประมาณนี้แหละเนาะ ก็เลยเพิ่นก็เลยโมโหครับผม เพิ่นก็เลยหอบเฟืองมาเผาป้ายเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ได้รับผลกรรมครับ จากการกระทำเท่านี้ครับแล้วก็ ก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องไปครับไปเบิ่งในในในคลิปเพิ่นนะครับในในในไลฟ์สดเพิ่นอาจจะมีค้างไว้ครับผมก็ไม่ขอกล่าวอ้างต่อไปนะครับก็บอกเหตุการณ์ประมาณเท่านี้ครับส่วนเรื่องป้ายอย่างที่บอกครับเอ่อ ผมก็บ่ได้ติดใจเอาความเพิ่นหรอกครับเพราะว่าเราก็ถือว่าทุกคนครับเป็นพี่น้องกันนะครับเนาะเป็นพี่น้องกันถ้าผมคนหนึ่ง ไปผูกมัดไปเอ่อไปเพิ่มเรื่องราวเข้าไปอีกมันก็จะหนักจะแน่นเข้าไปอีกครับถ้าถอยได้ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าอันนี้เรามองว่าคือเมื่อเสร็จโครงการเราก็ต้องทิ้งอยู่ดีครับป้ายพวกนี้ครับ ครับจั่งใดก็ ขอให้ทุกคนครับ เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมขอให้ พี่น้องเพิ่นก็ฮักหอมกันคือเก่าครับอันนี้คือแต่ว่าในเรื่องจริงผมก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ขนาดไหนประมาณไหนนะครับผมก็ได้แต่เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยครับ พระเอกแม่น้อยครับ ว่า ขอให้ทุกคนนะครับเนาะอย่างน้อยๆก็เพิ่นก็พระเอกกับ อ่าบุญแอ้วครับเพิ่นก็เป็นพี่กับน้องกันแท้ๆครับ มีอะไรก็อย่างน้อยๆคือสมัยก่อนเราอาจจะเคยกัดก้อนเกลือกินนำกันนะครับพี่น้องครับมันก็ ความทุกข์ยากลำบากนะครับมันก็เคยมีมานำกันครับ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะรุนแรงหรือเปล่าหรือยังไงก็ ให้คิดถึงมื้อ มื้อวานมื้อก่อนมื้อหลังๆไปพู้นครับ มีอิหยังก็เคยแบ่งกันกินอยู่ครับพี่กับน้องเนาะมีเสื้อผ้าชุดเดียวก็ยังแบ่งกันใส่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ก็เว้าสู่กันฟังครับในมื้อเช้านี้ครับเพิ่นได้บ่ได้เบิ่งก็ไปเบิ่งนะครับแล้วก็เพิ่นก็บอกครับว่าเพิ่นไปไสมาแน่ๆครับซึ่งเราก็ขอพูดประมาณนี้ครับไม่ซ้ำเติมใครแต่ว่าขอให้เพิ่นปรับปรุงตัวขึ้นครับอารมณ์ร้อนๆครับขอให้เย็นลงครับ ขอให้เอ่อนึกถึง พ่อแม่พี่น้องเราเอาไว้ครับเพราะว่าอย่างมื้อนี้ครับอย่างพระเอกแล้วก็บ่แม่นพระเอกคนเก่าหมายถึงว่าเอ่อเขามี มีเรื่องเอ่อเรื่องหลายๆเรื่องมาเกี่ยวข้องครับแล้วแกมีแฟนคลับมีอะไรมากมายครับบุญเอี่ยวก็มีแฟนคลับมีคนรู้จักหลายทั่วประเทศครับทุกคนเป็นคนมีชื่อเสียงหมดแล้วครับจะทำอะไรคือมันมีเอ่อมันเป็นดาบสองคมมันจะย้อนเข้ามาทิ่มแทงตัวเองครับ ขอให้คิดให้ดีๆครับก่อนตัดสินใจทำอิหยังครับ แล้ววันนั้นครับสิ่งดีๆก็จะตามมาถ้าเราคิดดีทำดีครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นเข้ามานะครับนี่ช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นเข้ามาก็เริ่มทำงานข้างในครับ ผมก็อาจจะบ่ได้ลงคลิปเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นยังบ่สะดวกให้ลงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูงานบางส่วนอยู่ในนี้นะครับเพราะว่ามันมีงานที่ต่อเนื่องกัน ก็ช่วยกันทำงานให้จบครับเพราะว่าเราอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งครับเพิ่นมีบ้านที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะ ส่วนเรื่องบุญแอ้วเราก็ รอลุ้นครับรอลุ้นรอให้กำลังใจทุกคนทุกฝ่ายครับ ก็ให้เดินเอ่อเข้ามาสู่จุด เรื่องราวที่ดีๆครับ ว่าที่อยู่นี่ครับก็คืออย่างอย่างที่นี่นะครับอย่างผมบอกได้ว่าที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับแถวนี้มันจะเป็นป่าไผ่นะครับนี่ครับในในเส้นทางนี้นะครับเป็นทางเกวียนหมดเลยครับตอนสมัยผมเด็กครับนี่ครับเส้นทางนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนแถบนี้ครับนี่ครับบ้านผมเลยครับอยู่ตรงบ้านเขียวๆนู่นแหละครับนู่นครับ นู่นครับไอ้เขียวๆนั่นแหละครับ ตรงนี้ครับจะเป็นป่าไผ่ครับยาวมาตลอดนะครับ มันจะเป็นทางเกวียนครับทางเกวียนอีหลีเลยครับ หน้าแล้งแบบนี้มันจะเป็นดินทรายครับพี่น้องครับดินทรายแบบทรายที่ ต่ำๆเตี้ยๆนะครับ หน้าหน้าน้ำก็สิไหล ข้ามไปข้ามมาครับแถวนี้ก็คือ แถวๆด้านหลังหรือว่าที่ตรงนี้ครับ แถวๆแถวละแวกนี้นะครับมันก็จะมีโพนผมจำบ่ได้ว่าโพนใหญ่อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า เอ่อผมจำบ่ได้ครับคลับคล้ายคลับคลาอยู่นะครับเนาะ ที่นี่ก็ถือว่าอย่างที่ผมเคยบอกเคยเกริ่นแหละครับว่าอยู่นี่ครับเจ้าที่เพิ่นแรงนะครับผมผู้ใดเฮ็ดอิหยังบ่ดีไว้ก็สิได้รับผลกรรมอันนั้นผู้ใดคิดดีทำดีก็ จะได้สิ่งดีๆตอบแทนขึ้นมาครับ ก็ให้โอกาสทุกคนครับผมก็ให้โอกาสทุกคนทุกท่านนะครับ แต่ว่าผลกรรมของแต่ละคนแต่ละฝ่ายเพิ่นก็ได้รับผลกรรมไปแล้วครับ ส่วนเพิ่นจะคุยกันจั่งใดภายในผมก็ได้แต่ ให้กำลังใจครับพี่น้องเอ๋ยให้กำลังใจเพิ่น พี่กับน้องเนาะ มันจะมีเรื่องราวยังไงก็ เอิ้นว่าหยังนะอ่าฆ่ากันบ่ตายฆ่ากันบ่ขาดครับ เลือดมันก็เข้มข้นกว่าน้ำอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างมันมีบุคคลที่สามที่สี่ที่สองที่สามที่สี่ครับมาเกี่ยวข้องครับพี่น้องมันก็เลย เราต้องให้หลายๆฝ่ายคุยกันครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ นี่ครับพี่น้องครับในมือนี้ครับเช้าวันนี้ที่ บ้านน้องคูครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตำบลจานครับอำเภอเมืองศรีสะเกษกันเองครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ้านน้องเพิ่นก็ ช่วงนี้ช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็ว่างเข้ามาเลยครับเริ่มขยับขยายกันไป เริ่มก่อสร้างครับ ส่วนเหตุการณ์ที่เป็นจั่งใดครับก็มาว่ากันไปส่วนอ่า The Show must go on ครับ งานสร้างบ้านของเราก็ต้องดำเนินต่อไปครับ ส่วนการจะแบ่งโฉนดอะไรแบบไหนเรียบร้อยจั่งใดก็ถ้าเพิ่นสะดวกให้เอ่อ พวกเรา เล่าข่าวให้ฟังครับเราก็สิเว้าข่าวกันฟังครับถ้าบ่สะดวกจั่งใดเราก็ เอาตามเจ้าของเรือนเพิ่นครับ เพราะว่าวันนี้อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเป็นบุคคลสาธารณะไปแล้วจั่งซี้นะครับคือแบบว่า มันเป็นเป็นคนดังระดับประเทศไปแล้วครับ ก็ไม่อดไม่ได้ครับที่หลายคนอยากสนใจอยากรู้เรื่องราวข่าวคราวครับแฟนคลับหลายๆคนมันก็โทรมาร้องไห้กับผมว่าแบบสงสารน้องนะครับผม ผมก็เข้าใจอยู่ครับเข้าใจทุกคนทุกฝ่ายครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือเป็นที่รักของคนทั่วประเทศนะครับแฟนคลับล้นหลามมากมายมหาศาลครับ เบิ่งแต่เรือนหลังนี้ครับน้องสามารถ ปิดบ้านได้ภายในโอ้จะประมาณไม่กี่เดือนครับ มีแฟนคลับเพิ่นก็ซอยครับ เพิ่นอยากให้น้องมีบ้านดีๆอยู่คือเขาครับเพราะว่าน้องลำบากมามากแล้วครับ ตรงนี้ครับ ช่วงนี้ช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็เข้านะครับเนาะ ส่วนทีมหลังบ้านเพิ่นก็อยู่ข้างในเพิ่นล่ะครับก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้กันเท่าไรครับ บุคคลต่างๆที่ เอ่อ เพิ่นแอ้วเพิ่นเว้าถึงก็บ่รู้ว่าเป็นผู้ใดนะครับผมแต่ว่าเราก็ให้มันผ่านพ้นไปครับเรื่องนั้นก็คือมาช่วยกันสร้างสรรค์ครับ มาช่วยกันเบิ่งแยงลูกสาวของเราครับมาช่วยเอ่อเบิ่งดูน้องอุ๋งอิ๋งครับ มาช่วยเชียร์ให้กำลังใจเพิ่นกันครับพ่อเอกแม่น้อยนะครับเนาะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม รอฟังข่าวดีครับ ผมเป็นว่าคนไอ้แบบพระเอกครับเลาเป็นคนที่มีเอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังอะ แกเป็นคนดีนะครับเลาบ่ค่อยมีเรื่องราวกับผู้ใดครับแม่น้อยเลาก็คนมีเหตุผลมากเลยครับเท่าที่ผมมาสัมผัสอยู่ประมาณนี่ครับมันก็สิสิบน่าจะเก้าเดือนแล้วมั้งครับประมาณเก้าเดือนแล้วครับเก้าเดือน ประมาณเก้าเดือนแล้วครับคือแบบเวลามันผ่านไปเร็วๆครับเวลาเก้าเดือนนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับสงสัยเวลาแห่งความสุขมันจะผ่านไปรวดเร็วเสมอคือเขาเจ้าว่าครับผม บรรยากาศในเช้ามื้อนี้ครับผม สนใจสร้างบ้านก็โทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ